เก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้อัดวิดีโอให้ดูบรรยากาศข้างบน นี่เป็นแม่น้ำนะคะ ตรงนี้เป็นเขื่อน โอ้โห เย็นมากๆ มือสั่น กล้องนี่ตอนนี้ก็คือสั่นไปหมดแล้ว มองไปตรงโน้นคือเมืองแทจอนนะคะ ตรงโน้น โอ้ คุ้มมากเลยวันนี้ที่ขึ้นมา หิมะน่าจะตกวันนี้อีกทั้งวันนะคะ ตก2 วันต่อเนื่อง สวยงามมากๆ ที่เมืองไทยน่าจะยังมืดอยู่ Hi ไกด์นำเที่ยวของเรา อ้าลมมา โอ้มือแข็ง Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ดูคือต้นสนต้นนี้สวยมาก บ๊ายบายก่อนนะคะ ขอใส่ถุงมือก่อน